ทำนายความฝัน ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นคนแก้ผ้าแปลว่า คุณมีโอกาสจะได้นัดเจอกับเพื่อนเก่า มีเพื่อนเก่าคนหนึ่งต้องการจะติดต่อท่าน แต่เขาหาเบอร์ที่จะใช้ติดต่อท่านไม่ได้ จะมีเพื่อนเก่าติดต่อมา ฝันเห็นผู้ชายแก้ผ้า หรือฝันเห็นผู้หญิงแก้ผ้า ช่วงนี้จะทำอะไรให้ระวัง ท่านจะเจออุปสรรคในงาน จะมีคนเข้ามานำเรื่องเดือดร้อนใจมาให้ เลขนำโชค สอง เก้า เก้า สอง ฝันเห็นชายหญิงจำนวนมากแก้ผ้า ช่วงนี้ การค้าการขายกำไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ให้ระวังเกี่ยวกับ การลงทุน คุณจะโชคดีได้ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีมาอุปถัมภ์ มีดวงอาจจะถูกหวยได้โชคได้ลาภก้อนโต ฝันเห็นชายผู้ชายแก้ผ้าหรือผู้หญิงแก้ผ้า ช่วงนี้ควรจะระมัดระวังคำพูดให้มาก เพราะคำพูดที่ท่านพูดออกมาจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้ง ช่วงนี้อาจจะถูกคนนินทาว่าร้าย คนอายุน้อยกว่าอาจจะสร้างปัญหาให้ท่าน ฝันเห็นผู้ชายแก้ผ้าเนี่ยให้ระวังจะเดือดร้อนเพราะคนอายุน้อยกว่าเป็นต้นเหตุ ให้ระมัดระวังคำพูดและควรระวังคนที่ติดต่อเข้ามาพูดคุยกับท่าน เลขนำโชค ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า เก้า สอง ฝันเห็นอวัยวะเพศ ฝันเห็นของลับผู้ชาย ฝันเห็นอวัยวะเพศผู้ชาย แปลได้ว่าช่วงนี้ จะมีคนนินทาว่าร้าย ให้ระวังจะเดือดร้อนเพราะไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ฝันเห็นของลับของเพศตรงข้าม ท่านอาจจะไปได้ยินข่าวไม่ดีของคนอื่นมา ให้ระวังตัวเองจะเดือดร้อนเพราะไปยุ่งกับเรื่องของชาวบ้าน ให้ระวังตัวเองจะถูกลากเอี่ยวไปกับเรื่องของ คดีความได้ ฝันเห็นคนแก้ผ้า ในบางท่านก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง ฝันเห็นคนแก้ผ้าในบางท่านก็ สามารถ ค้าขายได้กำไรงามถูกรางวัลที่หนึ่ง จะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ ฝันเห็นผู้หญิงแก้ผ้า ฝันเห็นผู้หญิงเปลือย อาจจะได้รับความเดือดร้อนจากผู้หญิง จะถูกเพื่อนร่วมงานนินทาว่าร้าย เลขนำโชค ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง เก้า ค่ะ